สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Line บนเว็บอยู่นะครับและก็ไม่สามารถส่งข้อความได้นะครับก็คือเวลาเราพิมพ์เนี่ยแล้วเรากด Enter เนี่ยมันกลายเป็น Enter ลงมาบรรทัดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ให้แก้ตามนี้ครับผม อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้า Line Login เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ให้กดไปที่เมนูจุดๆๆ3อันนะครับมุมซ้ายมือทางด้านล่าง และไปที่เมนูตั้งค่านะหรือว่า Setting อันแรกนะครับ จากนั้นในส่วนของเมนูแชทตรงนี้นะครับอันที่3เนี่ยให้เรากดลงมาได้เลยทางด้านขวาในส่วนของปุ่มส่งข้อความตรงนี้นะครับของเพื่อนๆอาจจะเป็น Alternate บวก Enter แบบนี้อยู่ให้เรากดลงมาครับผม และเลือกเป็น Enter นะแบบนี้ จากนั้นกดปิดไปได้เลยเพียงเท่านี้นะครับเมื่อเพื่อนๆลองกลับมาดูนะครับแบบนี้นะแล้วลองกด Enter ดูปุ๊บมันก็จะเป็นการส่งข้อความไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปแล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ